สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แปลเพื่อนๆมาแอ่วงานอนุรักษ์ด้วงกว่างนะครับ ที่อำเภอสันป่าตองนะครับผมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม เอาไปดูบรรยากาศภายในกันเลยครับผม ครับผมวันนี้มีการประกวดกวางสวยงามนะครับผม กฎกติกาในการประกวดกวางนะครับ สีของกวางนะครับ สีเหลืองสีแดงสีดำชัดเจนนะเพื่อนนะ แล้วก็ขอโบนนะครับขอแหน่สมส่วนปลายเลี้ยวแหลมบานกว้างนะครับ บ่เป็นคลื่นบ่เอียงบ่บิดบ่เบี้ยวนะครับผม ส่วนเขาล่างนะครับ เขาเสมอเขาบนสวยสมส่วนบ่เอียงบ่เบี้ยวนะครับ แก้มหงอน หัวใหญ่เป็นกลวยวีขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมสวยนะครับ แก้มเสมอเท้าหัวนะเพื่อนนะ ส่วนทรงแน่นี่แน่ลึกหัวสูงสมส่วนนะครับมันมีรอยขีดข่วนรอยยับเนื้อเพื่อนเด้อ ส่วนขานะครับ ขาใหญ่ยาวสมส่วนเล็บเท้าครบบ่หักเนอะ ภาพรวมทั้งหมดนะของกวางนะครับ ความสวยงามเนอะ การประกวดกวางกีก็มีนะครับผม กวางกีนี่ต้องตัวเล็กที่สุดนะเพื่อนนะ ขาและเล็บต้องครบนะครับผม ครับในงานก็จะมีการเอากวางมาขายตลอดงานเลยนะเพื่อนนะ นี่เนอะกวางของลุงนี่ปุ่น ยังงามนะเพื่อนนะตัวห้าร้อยนะครับผมสามตัวนะ ครับผม
สามเขาครับเขาอีสานนะครับเป็นภาคอีสานนะ
ใช่ อ๋อที่ภาคเหนือมันมีไหมพี่
เฮ้ยห้าเขาห้าเขาภาคอีสาน
ภาคเหนือจะมีกว่างี้
ภาคเหนือจะมีทางพิษณุโลกครับ
อ๋อ
ครับผม แต่ส่วนมากบ้านเราเป็นห้าเขา
อันนี้ลูกอีสานมาแล้วพี่
ใช่ลูกอีสานนะเป็นสามเขาอีสานครับ
โอ้งามเลย
ครับสวยไม่เหมือนเหมือนกับกระต่ายครับหน้าเหมือนกระต่าย
อ๋อกำลังกระหอนนี่เนอะ
ครับส่วนมากมันจะมันจะเป็นสามเขาใหญ่เป็นพวกแอตลาสอะไรพวกเนี้ยครับ
อันนี้พี่พ่อคนเดียวกะ
อันนี้ซื้อเพื่อนเขามาอีกทีครับครับ
อ๋อ ครับผม
ครับมาเที่ยวงานได้เยอะนะครับ
ครับ
ท่านที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบก็สามารถมาเก็บกวางได้เลยนะครับ ส่วนคนที่เข้ารอบก็สามารถมารับกวางเพื่อที่จะเอาจะเอาไปขึ้นบนเวทีใหญ่ได้เลย
มียูทูบเบอร์นะครับจาก The โฮ๊ะ Story นะครับวันนี้มาถ่ายทำนะครับบรรยากาศของอนุรักษ์ด้วงกว่างสันป่าตองของเราด้วยครับฝากติดตามกันได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับผม
นะครับวันนี้เป็นหน้าตาของสามตัวสุดท้ายนะครับผมสามรุ่นนะครับผมรุ่นใหญ่ ถัดมานี่จะเป็นรุ่นกลางนะครับผม อ่าสุดท้ายรุ่นเล็กครับผมอย่างงามเนอะมาเด้อ อ่าครับผมตอนนี้ผู้แข่งขันกันมาถึงเวทีใหญ่แล้วครับเพื่อน เดี๋ยวไปลุ้นกันบนเวทีแล้วครับผม
รางวัลแรกครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ในการประกวด กวางอีเล็กนะครับได้แก่ นายผู้นี้จากซุ้มโชคสุมาลีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับให้ไปเลี้ยงกวางต่อนะครับให้ไปอนุรักษ์ประเพณีนี้ต่อนะครับเพื่อที่จะมาประกวดรางวัลต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นายสุทธิพงศ์อินตะแก้วครับจากซุ้มกว่างชนเวียงป่าเป้าครับ สำหรับรางวัลชนะเลิศการประกวดกวางจิกนะครับ ได้แก่ นายเทิดศักดิ์อุ่นพวงจากซุ้มห้าพยัคฆ์จอมทองครับ ที่ เล็กที่สุดนะครับในบรรดาของกวางนะครับและการประกวดครั้งนี้นะฮะเขาคัดสรรแปลกแปลกตาแปลกใจให้กับคณะกรรมการเป็นอย่างมากนะครับ รางวัลต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลที่ประกวดกวางสวยงามรุ่นเล็กนะครับขนาด ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบเก้าจุดยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับมิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับขอโทษด้วยนะครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ นายอภิชาติพัฒนยางกูลครับ และสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับกวางสวยงามรุ่นเล็กนะครับได้แก่ คุณศิระเทพมณีจากกทมครับกรุงเทพมหานครครับ มาไกลจากกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับกวางสวยงามรุ่นเล็กนะครับได้แก่ นายเรวัฒ ฐานะจากศูนย์รวมเพื่อนกรุงเทพมหานครครับ ครับขอเรียนเชิญท่านปรัชเมธากรสวนแก้วนะครับท่านว่าที่ผู้สมัครสสพรรคไทยสร้างไทยนะครับให้เกียรติมาเป็น จะบอกว่าดีกรีของคุณเรวัตที่ได้รางวัลชนะเลิศเนี่ยนะ ได้แชมป์โอลิมปิกนะครับ ที่ประเทศกาตาร์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณเรวัตหน่อยครับ เป็นคนเก่งคนดีมีฝีมือนะครับ รางวัลกว่างสวยงามรุ่นกลางนะครับที่มีขนาด ยี่สิบหกถึง ยี่สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ นายสุทธิพงษ์อินตะแก้วจากซุ้มกว่างชนเวียงป่าเป้าครับ ขอเสียงปรบมือต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่ คุณเรวัตตาคำตานาคนะครับจากศูนย์รวมเพื่อนเช่นเคยครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองไปนะครับ ครับขอกราบ ครับขอเสียงปรบมือเลยครับ ครับสำหรับรางวัลต่อไปนะครับรางวัลชนะเลิศกว่างสวยงามรุ่นกลางนะครับได้แก่ นายวัชรพลอินนันท์จากซุ้มฟางครับ เรามาถึงรางวัลนะครับใหญ่นะครับรางวัลกว่างสวยงามรุ่นใหญ่นะครับที่มีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรเป็นต้นไปนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ ขอเสียงปรบมือให้กับนายสุทธิพงษ์อินตาแก้วครับจากซุ้มกว่างชนเวียงป่าเป้านะครับจังหวัด ขอเสียงปรบมือเลยครับ สำหรับรางวัลต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในการประกวดกว่างสวยงามรุ่นใหญ่ ได้แก่ ขอเสียงปรบมือให้กับนายเรวัตตานะครับจากซุ้มรวมเพื่อนครับ เก่งจริงๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ เอาเลยครับสำหรับรางวัลใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดกว่างสวยงามรุ่นใหญ่นะครับ ได้แก่ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเรวัต ดานะครับ จากศูนย์รวมเพื่อนครับ ครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านสวัสดิ์เดินดินนะครับ ท่านกำนันตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยครับ ครับสำหรับวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับที่มีการความเชี่ยวชาญในเรื่องของด้วงกว่าง แบบข้ามบอร์ดนะครับสิบปีนะครับในโอกาสนี้นะครับขอ เรียนเชิญนะครับท่านวรกรธรรมานะครับท่านสมาชิกเทศบาลตำบลบ้านกลางเรานะครับเป็นผู้รับมอบ สิ่งตอบแทนนะครับให้กับท่านคณะกรรมการทั้งสองท่านนะครับครับ ขอการเรียนเชิญท่านขอเรียนเชิญท่าน สุภวัฒน์จันทาภูลนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์แดงด้วยครับ ครับสำหรับ ต่อไปนะครับต้องขอเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีธนพัฒน์ขวัญแก้วนะครับ นี้ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้ วันนี้นะครับมีต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องจากจังหวัดน่านนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับทุกจังหวัดที่เดินทางมาในอำเภอสันป่าตองของเรานะครับ ผมในนามตัวแทนของชมรมรักด้วงกว่างสันป่าตองครับต้องกราบขอบพระคุณ แขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลห้วยขุนหวาน พ่อกำนันแดงประยุทธ์ชัยประสิทธิ์นะครับพ่อกำนัน สวัสดิ์เรือนดินนะครับตำบลแม่กลางนะครับพ่อกำนัน ตำบลแม่ขามหลวงนะครับที่สนับสนุนนะครับส่งเสริมการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตของคนล้านนาของเราร่วมกว่าของเราให้คงอยู่กับ คนอำเภอสันป่าตองของเราต่อไปนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ให้ความร่วมมือมาร่วมงานของเรานะครับสำหรับผมผมมีแค่นี้นะครับขอเชิญท่านรับชมแล้วก็ตามมหรสพรำวงต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับผม
อ่าครับเพื่อนทั้งหมดนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่อนุญาตให้ผมได้ถ่ายแบบใกล้ชิดเลยนะครับผม โดยเฉพาะไอ้กุ้งนะครับผมขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าเนอะเมื่อเด้อวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ